วิภาวี ศรีทอง หรือมด เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีบทบาทสำคัญทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เธอเป็นผู้เล่นที่มีทักษะหลากหลาย สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งตัวตบหัวเสาและบีหลัง ทำให้เป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยเติมเต็มแผนการเล่นของทีม ข้อมูลล่าสุดและสถานการณ์ปัจจุบัน ณ วันที่ 17 มิถุนายน 2568 วันเกิด 28 มกราคม พ.ศ. 2542 ส่วนสูง 1.74 เซนติเมตร น้ำหนัก 66 กิโลกรัม ตำแหน่ง ตัวตบหัวเสา เส้นทางอาชีพ วิภาวีเริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการวอลเลย์บอลไทยตั้งแต่เยาวชน และพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง จนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในชุดใหญ่ เธอเคยประสบความสำเร็จกับสโมสรในประเทศไทยหลายแห่ง รวมถึงการคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกและไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกกับสุพรีมชลบุรีอีเทค และรองแชมป์กับไดมอนด์ฟู้ดไฟน์เชฟแอร์ฟอร์ส ผลงานล่าสุด สโมสร ปัจจุบัน วิภาวี ศรีทอง เล่นให้กับสโมสรซูวอนเฮียนได ENC ฮิลสเตทในประเทศเกาหลีใต้ โดยเธอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกของเกาหลีใต้ ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ทีมชาติ วิภาวีเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน โดยมีผลงานเด่น เช่น การคว้าเหรียญทองเอเชียนแชมเปี้ยนชิพ 2023 เหรียญทองซีเกม 2023 และเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2023 สถานการณ์บาดเจ็บ ข้อมูลจากเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มีรายงานว่า วิภาวี ศรีทอง ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า ระหว่างการลงเล่นให้กับต้นสังกัดในลีกเกาหลีใต้ และต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งอาจทำให้เธอต้องพักยาวอย่างน้อย 6 เดือน และมีแนวโน้มที่จะพลาดการช่วยทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2025 หรือ VNL 2025 วิภาวี ศรีทอง ถือเป็นนักวอลเลย์บอลที่มีศักยภาพสูง และเป็นที่คาดหวังของแฟนวอลเลย์บอลไทยอย่างมาก ในการพัฒนาและสร้างผลงานให้กับทีมชาติในอนาคต